ใจว่าจะไปเอาอีเส้น100กับเส้น200ขึ้นมาอีกไหมเพราะว่าตอนนี้มันลายตาไปหมดแล้วไงแม่ คือตอนนี้ผมใช้ที่แม่สอนมาใช่ไหมก็คือ BB แล้วก็เส้น12แล้วก็เส้น50ถูกไหม
อืม ครับ
ทีนี้ไอใน time frame เล็กส่วนใหญ่ผมจะมอง1กับ5 M1 กับ M5 ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วผมก็โดนมันหลอกประจำอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้ไอการใช้หลักการที่ว่าแตะแล้วเด้งเนี่ยมันควรมองที่เส้นอะไรครับ
ก็เมื่อกี้ที่ขันบอกคือเวลาเราถูกหลอกตรงจุดไหนบ่อยๆ นั่นก็แสดงว่าจุดนั้นน่ะยังไม่ใช่เป็นจุดที่มีค่าเฉลี่ยในการวินเนี่ยสูง
ครับ
ดังนั้น น้องขันเขาบอกว่าถ้าเป็น M1 EMA 200เนี่ยยังเอาไม่อยู่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าปกติผมใช้เด้งที่แม่บอกเนี่ย
ครับ
แม่ใช้เด้ง แม่ใช้ โดยที่แม่ดูสลับกับ Time Frame M5 กับ M1 สลับกัน
ครับ
แล้วแม่ใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้เรื่อง PA เรื่องการกลับตัวมาเป็นเกี่ยวข้อง ดังนั้นเราเฉพาะตรงว่ามันไปแตะแล้วก็
ครับ
เปิดเลยเนี่ย มัน
อุ้ยทีโชว์เลยเหรอ
TP โชว์เลย
โตแล้ว
เออ
สามารถ
ว่าพี่นุ๊กเอาหลายเทคนิคมารวมกันอ่ะมันเลยงงไง
ครับ
อะไรนะครับ
อันนี้เสียงใครนี่ เสียงสาวๆนี่เสียงใครเมื่อกี้
น้องปีใหม่ค่ะ
น้องปีใหม่ คือ
ออยใหม่
ใหม่ใหม่ใหม่คนละใหม่ใหม่ไม่ใช่ครูบิน
ไม่ไอเนี้ยใหม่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 บูสเตอร์ป่ะ อ้าวเงียบ
พี่ พ่อพี่กินข้าวอยู่
ใหม่บูสเตอร์ใช่ไหม
คือ อย่างนี้นะ คือแม่ให้บอกให้ทุกคนเนี่ยว่าในการที่เราเรียนอะไรมาก็ตาม ในการที่เราเรียนมาแล้วเรานำมาผสมกัน แล้วมันออกมาในทางที่ดีเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าการ apply และทำให้เกิด คุณค่าทางความรู้ แต่ถ้าคนที่บอกว่าอันนี้มาแล้วปั๊บมันทำให้มันดูเหมือนมันลกตาก็อย่าใช้จบ
ครับ
อันนี้แบบนี้เลยนะ
ใช่
คือการที่ว่าอะไรถ้ามันลกตาแล้วมันทำให้ทำเงินได้เนี่ยเอาไหม
เอา
อะไรที่เราเรียนมาแล้วปั๊บเนี่ยเรียน
ไม่ผม
ทุกวุ่นวายทำให้เราได้เงินเนี่ยเอาไหม
ที่ผมตั้งคำถามอ่ะ ผมแค่ ครับผมแค่จะถามเฉยๆว่าไอ
เข้าใจ
เส้น มันจะแทนไอ้100 200ได้หรือเปล่าไง
เข้าใจแต่แม่กำลังจะบอกให้ผมว่าถ้าผมใส่ แล้วเอามาลองทดสอบดูเนี่ย แล้วผมจะรู้เองเลยว่าอ๋อไอ้เส้นเนี้ยมันโอเคกว่าเส้นนี้แต่ถ้าไอ้เส้นเนี้ยเจออันนี้แล้วปั๊บเนี่ยยิ่งแม่นกว่าอีกถ้าเส้นเนี้ยเจอกรอบนี้ยิ่งแม่นกว่าอีกเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
มันจะต้องเกิดจากที่ตัวผมเนี่ยเป็นคนทดสอบออกมาด้วยตัวเองแล้วผมจะจำภาพนั้นได้และจำภาพนั้นได้กดมันก็จะชนะเมื่อกี้น้องขันกดน่ะถ้าเป็นแม่แม่ไม่กด
ครับ
ที่แม่ไม่กดอ่ะคือแม่กดอันอีกอันหนึ่งอ่ะมันจริงไหมตรงเนี้ยคือแม่ไปกดแม่ไปได้อีกราคาหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ ราคาแรกที่ขันกดอ่ะ
ครับ
คือเอาไม่อยู่ไม่ลง แต่แม่ไปกดอีกอันหนึ่งอ่ะน้องขันดูอันเมื่อกี้น้องขันเปิดไปที่ M1 ดูที่ M1 อ่ะเนี่ยแม่กดเนี่ยเห็นนะเมื่อกี้แม่กดได้ 26.5 ข้างบนเลย น้องขันเมื่อกี้น้องได้เท่า
แม่กด BD
น้องขันได้ราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมเข้าตั้งแต่M5 ที่เป็น EMA 50อะครับ
จ้ะเมื่อกี้น้องได้ราคาเท่าไหร่
ประมาณหน้า226ไหม
ใช่
สอง
ได้ผมจะได้ราคาข้างล่าง แต่อันเนี้ยคือแม่ได้เนี่ยคือแม่ได้ราคาอีกอันหนึ่ง สิ่งที่แม่เปิดก็คือหนึ่ง ตรงจุดนั้นน่ะมันมีแท่งเทียนที่ถอดไส้ออกมา มันแสดงอาการเป็น evening star การลงของมันจะค่อนข้างแม่นกว่าว่ามันค่อนข้างที่จะ ลงกว่าการที่มันแตะแล้วเรา
M1
เนี่ยแม่
หมายถึงไม่หมายถึงที่ M1 เนาะที่ยอดที่มันเป็น
ใช่
ทิ้งไส้เนาะ
ใช่จ้ะ สิ่งที่แม่พิจารณาคือหนึ่งมันชนกับเส้น BB ข้างบน สองชนแล้วปั๊บมันถอดไส้ เนี่ยลักไก่มาปั๊บก็กดมาเลย สามแม่ดูเวลาด้วย35 18.35
มีอะไรกินเปล่าวะ
แม่กดลงมาปั๊บเนี่ย แค่3 นาทีทีวี
ค่ะ
อ๋อมันเปลี่ยนแท่ง
แม่
M5 พอดีใช่ไหม
ครับ
ปล่อยๆอยู่ใน
ใน M5 คือเปลี่ยนแท่งเป็นแดงหลาเลยเนี่ยเห็นไหมมันเกิดคู่สัมผัสของ
ครับ
M5 พอดีไปชน BB ของ M5 ด้วย ไอ้แท่งที่แม่เข้าเมื่อกี้
ครับ
มันลักษณะของการเข้ามันจะเหมือนกับมันมีกรอบแล้วไปชนเหมือนที่โค้ชบอกอ่ะมีกรอบแล้วมันไปชน แล้วก็ เป็นไม้ตายคล้ายๆกัน
ครับ
เออ
แต่อันนี้มันใน time frame เล็ก
มี
ครับ
เกี๊ยว ไปกินยัง
แล้ว
อ่า
พูดอะไรบ้างครับ
ตอบ
อืม
อ่า
คือพอมันทะลุเส้น BB บนแล้วก็ถอดไส้ลงมา ข้างๆก่อนหน้ามีคู่สัมผัส อย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยกดแดงได้เลยไม่ต้องรอให้หมดแท่งใช่ไหมแม่
หมายถึงว่ารอมันเปลี่ยนแท่ง รอมันเปลี่ยนแท่ง
อ่ะ
มันถอดไส้มามันก็คือแดงแล้วแหละ ตอนมันถอด
ครับ
ตอน อันนี้ต้องใช้ความ ภาพจำและความชำนาญนะ คือถ้าไม่มีภาพจำอย่าไปพึ่งกดนะกดแล้วปั๊บเนี่ยมันไปอาจจะไปต่อก็ได้นะคือแม่มีภาพจำที่เป็นภาพจำที่แม่กดปกติทุกครั้งเลยถ้ามันเด้งไปแล้วปั๊บเนี่ยแม่กดลงมาเนี่ย มันคือภาพจำที่แม่จำได้ว่าแม่กดในลักษณะ ขนาดมันกดในขณะมันพุ่งขึ้นไปในปั๊บแม่กดลงมามันก็ยังลง เพราะว่าแม่มีภาพจำดังนั้นเราจะต้องสะสมไอ้ภาพพวกนี้เนี่ย ให้ได้ในทุกวันทุกวันเราต้องสะสมมันให้ได้แม่ ท่าเดิมเลยเมื่อกี้แม่กดมาเนี่ยก็คืออันเดิมอ่ะ3 นาทีนาทีที่4เข้ามานิดเดียวก็ทีพีไปละ
เนี่ยจริงๆถ้าผมเทรดอยู่นี่ผมก็กด
มัน
sell อีกรอบนึงนะ
เออใช่ใช่
เมื่อกี้ถ้า ตอนที่มันหดขึ้นไป
เพราะว่ามันสร้างกรอบต่ำกว่ากรอบเดิม มันขึ้นไปแล้วก็มันเป็นตัว N น่ะใครเห็นมองเป็นมันมองเป็นตัว N ใน M1 ก็เป็นตัว N M5 มันก็คือถอดไส้เลยใครไปเห็นแท่ง M5 เห็นไหม ในลักษณะที่แม่บอกเมื่อกี้ มีกรอบแล้วอีกแท่งหนึ่งขึ้นไปชนแล้วปั๊บเนี่ยถอดไส้เลยเนี่ยคืออาการนี้นะ แล้วก็แท่งที่3แท่งที่3 M5 กลับไปชนเหมือนกันแล้วก็ถอดไส้มาเลยเนี่ยอาการคือเริ่มสะสมพลังงานที่จะลงไปต่อให้ได้ มันจะต้องเอาทะลุเส้นนั้นให้ได้ไม่งั้นมันก็ไม่ทะลุ
ครับนาโต
แล้วผม
สวัสดี
ก็มา buy อีกทีหนึ่งเนี่ยอันนี้มันเห็นเส้น EMA ไหมครับมันยกขึ้นเลยไอ้จุดแรกที่ผม
เป็น
mark ไปแล้วเห็นไหมครับ
ไม่เสียไม่เสียเยอะขนาดนี้หรอกเพราะผมตัดสินใจพลาดเอง คือผมมา sell แต่ ไม้ตาย 23ที่โค้ชไลฟ์เมื่อเช้า อืม แล้วก็ ตัวลากไป แล้วมันก็ไปทำไม้ตายตอน28อีกรอบหนึ่ง เออผมก็ไป sell เพิ่มอีก
เฮียตีคุยโทรศัพท์
เฮียตีคุยโทรศัพท์แต่กำลังจะบอกว่า
ไม่ได้ปิดไมค์
เรื่องไม้ตายสองรอบเรื่องโดน ไม้ตายสองรอบ
ผมโดนหนัก
วันนี้ SL ไปสองรอบ
วันผมโดนหนักเลย
ใช่ แม่ก็คิดว่าจะต้องโดนหนักเพราะว่าห้องใหญ่เมื่อกี้ห้องใหญ่ ก็โดนไปสองรอบ แม่เขียนไปย่อและ buy ย่อและ buy ไป2รอบ ก็ยังมีคนโดนอีก
รับสารภาพเลยนะแม่ช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าห้องใหญ่เลยอะเอกกลัวเขว
ตีพี่ตีอย่าเสียใจไปนะ ผมก็โดนเกือบเกลี้ยงพอร์ตเลย
วันนี้คือโดนทั้งนั้นแหละเฮียตีวันนี้คือแต่มีแต่ละคนน่ะโดนทั้งนั้นเนี่ยเพราะว่า มันคือจังหวะทั้งนั้นเลยแต่อย่างที่แม่บอกอ่ะมุมมองแม่ไม่เหมือนคนอื่นแต่ก็คิดว่าแต่ละคนอาจจะยังเหมือนน้องขันนะน้องขันก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะไปเคลียร์ตรงจุดนั้นแต่ไม่คิดว่ามันจะไปเคลียร์รอบเดียวจบอ่ะปกติแล้วมันจะต้องไปแต่
ใช่
step ก่อนแล้วก็ลงมาก่อนแล้วเดี๋ยวสะสมพลังงานแล้วใหม่แต่รอบนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นไงคือมันไปต่อลงมานิดแตะถอยมานิดเดียวเองแล้วก็ไปต่อถอยมานิดเดียวไปต่อ
ใช่
แม่ถึงบอกว่ากราฟในแต่ละวันเนี่ยเราต้องมาดู
ใช่
พลังงานของแท่งของมันด้วย วันนี้พลังงานของแท่งแต่ละแท่งเนี่ยมันไม่อ่อนเลยนะ ดูให้ดีๆนะตอนมันขึ้นมามันไม่อ่อนเลยแต่ละแท่งเนี่ยมันไม่เหมือนตามดตามิเหมือนช่วงนั้นนะมันมาเนี่ยคือค่อนข้างที่จะแรงเลยแหละ ดังนั้นเนี่ยแท่งแต่ละแท่งเนี่ยแท่ง M15 อย่างเงี้ยก็แรงเหมือนกัน M3 M30 ก็ขึ้นแท่งเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้นะคือ โอกาสในการที่มันจะหลุดมันมีสูง
อืม
ดังนั้นเวลาเราดูเนี่ยว่าไอ้เส้น EMA มันจะทำงานหรือไม่ทำงานก็ต้องดูแรงมันด้วยเนี่ยแม่ถึงให้ความสำคัญเรื่องแท่งเทียนที่มีขนาด30 จุดกับขนาด100 จุดอย่างเงี้ยมันแรงต่างกันนะ
อืม
ดังนั้นถ้าทุกคน เป็นไปได้ ให้ฝึกสังเกตก่อนว่ากราฟวันนี้มันเป็นแบบไหนและให้จำไว้ว่ากราฟวันนี้ อาจจะมีโอกาสในการที่ทำให้มันหลุดเนี่ยค่อนข้างมากซึ่งมันเคยเป็นมาก่อนเนี่ยเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วใครจำได้ไหม2 อาทิตย์ที่แล้วที่โค้ชก็โดนไม้ตายแล้วก็ติดลบไปเยอะๆเนี่ยอันนี้คือ กราฟแบบเดียวกันเลยให้กลับไปดูได้เลย ตอนที่มันเป็นไม้ตาย2 รอบรอบนั้นวันนั้นก็เหมือนกันโค้ชก็โดน2 รอบเหมือนกันโดนไม้ตาย2 รอบคือกราฟแบบนี้ แต่กราฟแบบนี้คือกราฟแบบแม่ที่แม่ถนัดที่สุด แม่อ่านขาดมากที่สุดเลยคือกราฟแบบนี้ มันก็เลยทำให้เราพอเราอ่านขาดเนี่ยเราก็จำได้ว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้นะมันไม่หยุดนะมัน ไม่เบรกดังนั้นแม่ไม่มี sell เลย ไม่มี sell เลยไปถือไป sell ก็คือแม่บอกจุดชัดเจนว่า 29.6 ตั้งแต่นั้นอะคือ sell ได้ แต่ 29.6 มันก็คือกลับมันเด้งไป แม่ไม่ได้เคยดูเลยไม่เคยดูไม้ตายเลยครับเพราะว่าดูอยู่ที่ time frame M1 กับ M5 ไม่ต้องไปสนใจไม้ตายเลย อยู่เมื่อเช้าแม่ส่งไปให้เนาะเป็นกราฟที่ให้ดู ในขณะที่ทุกคนรอไม้ตายอยู่ที่ M30 กราฟแม่ที่อยู่ใน M5 มันเป็นกราฟเป็นเทรนชัดเจนเลย แล้วแม่ ขีดเส้นไว้เรียบร้อยว่า ไส้แม่จะให้ความสำคัญใกล้ๆที่มันจะต้องไปเก็บไส้ก่อน มันคืออาการของกราฟทรงนี้เนี่ย ถ้ากราฟมันจะขึ้นมาเป็นตัว U เนี่ยมันจะทำยังไงให้มันเป็นตัว U เขียนสมบูรณ์แบบก็คือมันจะต้องขีดไปจนถึงตรงจุดนั้น M30 มันทำเป็นตัว U นะวันนี้เห็นไหม เป็นตัว U หรือว่าเป็นตัว V อ่ะ M30 อ่ะ เมื่อเช้าแม่ส่งกราฟให้ดูอ่ะ เปรียบเทียบระหว่าง M5 กับ M30 ให้ดูอ่ะ นั่นน่ะคือเวลาเราดูเนี่ยเราต้องดูแบบว่ามันจะสร้าง pattern อะไรใน M30 มันจะสร้าง pattern ตัว V หรือตัว U แต่เวลามันจะเขียนตัว V หรือตัว U เนี่ยมันก็คือต้องไปเก็บเอากรอบบนสุดอ่ะกรอบบนสุดของมันคือ 28.6 28.6 แต่ไส้ของมันน่ะคือ 29.6 ดังนั้นคือถ้ามัน 28.6 กับ 29 มันแค่ร้อยเดียวเนี่ยยังไงมันก็ต้องขึ้นไปเก็บไส้แน่นอน ไส้ 29.6 คือไส้เดียวกับของ H4 ไส้ H1 ไส้ H4 M30 ทุกคนไปดูขีดได้นะ คือ 29.6 แม่ถึงไม่เบรกแม่ถึงเบรกว่าถ้าจะ sell คือไป sell ตรงนั้น 29.6 แล้วก็จริงด้วยก็คือพอมันขึ้นไป 29.6 ทะลุไปนิดเดียว แล้วก็ ตีกลับลงมาเลย เมื่อเช้าถ้าน้องขันตั้ง SL 30 ตรง 30 ไอ้นั่นน่ะเนาะก็หลุดนะไม่โดน แต่มันไกลเกินไปใช่ไหม น้องขัน
ไกลเกินครับ
ไกลเกินเพราะว่าน้องขันเปิดตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปจนถึงข้างบน
เกินครับไกล ผมเข้าเร็วครับ
ที่แม่จะเตือนอย่างหนึ่งเรื่องการเข้า ทยอยเข้าไปแบบนี้นะ มันมีข้อดีและมีข้อเสีย คือถ้ามันมีข้อดีก็คือเวลาเราเข้าไปแบบนี้เนี่ย ข้อดีก็คือเวลามันปิดรวบมาเราได้หมดเลย ปิดรวบมามันได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดว่า
เดี๋ยว ผมต้องขอตัวออกก่อนโดนตามแล้ว
โอเคโอเคจ้ะ ไปเถอะ
ขอบคุณมากค่ะน้องขันขอบคุณมาก
ไปก่อนนะครับ
ขอบคุณคุณขันมากๆนะครับ
เลยมากค่ะ
ครับค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แม่จะขอวิเคราะห์
พี่วันพี่วันพี่วัน
วิเคราะห์กอล์ฟวันนี้ให้หน่อย
พี่วันอธิบาย นิดเริ่มต้นตรงนี้นิดหนึ่งครับว่าที่พี่วันบอกว่าเห็นปลายไส้ของทั้ง M30 H1 H4 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
29.